ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องนรเทพ ชาแนล ครับ มื้อนี้ก็จะมาลองชิมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับสองรสชาติที่เขาว่าผสม จับคู่กันหรือ mix เนี่ยมันจะกลมกล่อมอร่อยนะครับ รสชาติ มีรส รสผัดไข่เค็มนะครับรสผัด รสผัดไข่เค็ม กับรสต้มยำกุ้งนะครับ เดี๋ยวจะมาลองชิมเบิ่งนะครับรับแรกก็ใส่ ผงปรุงรสก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนเด้อครับฝากดูแลรักษาสุขภาพนะครับ การเฮ็ดงานกลางแจ้งก็พกน้ำพกหยังไปกินนำแน่นะครับ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยนะครับ ผงปรุงรสเรียบร้อยจะลองคน ชิมรสชาติกันครับ เอาเดี๋ยวเริ่มชิมเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มกินชิมเลย เดี๋ยวลองรสชาติน้ำ รสชาติน้ำก็ ออกเปรี้ยวแล้วก็ไม่กินไข่เค็มนะครับ ครับ แต่ว่าคลิปที่แล้วนะครับ รสชาตินี่กับรสหมูสับห่อสีเหลืองน่ะกินบ่เบิดยอมแพ้ ยอมเลยนะครับมันได้หลายแห่ง เออลืมบอกราคานะครับส่วนราคาตัวนี้สิบห้าบาทนะครับหาซื้อได้ตามเซเว่นโลตัส อันนี้สิบบาท เซเว่นโลตัส ตาม ร้านสะดวกซื้อร้านขายของชำทั่วไปนะครับ ครับ เอาเริ่มลงมือ กินซิมเลยครับ เอาคำแรก จัดไป ส่วนเครื่องปรุงก็บ่บ่ค่อยเข้าไปในเส้นปานใดนะครับ จัดไป รสชาติมันก็ออกรสต้มยำกุ้งแล้วก็มันก็มีกลิ่นของไข่เค็มนะครับ ที่อันนี้ซิมเบิ่งนะครับ ก็เป็นรสชาติแปลกใหม่นะครับ ที่ยังบ่ได้ลองชิมก็ถ้าไผมีบ่มีจักสิกินบ่ฮู้ว่าสิกินหยังก็ลองเอาสองรสชาตินี้ผสมกันเบิ่งนะครับ จับคู่กันเบิ่งครับ มันก็พอกินได้ครับ ส่วนให้คะแนนนี่ผมก็บ่สามารถจะให้ได้นะครับบ่ฮู้ว่าความยังอันนี้บ่ได้นะครับกำหนดบ่ได้ว่าเท่าใดเท่าใดนะครับฝากอีกเทื่อนะครับ อากาศร้อนช่วงนี้ ไปไสมาไสพกน้ำไปนำนะครับเอาเดี๋ยวจัดไปเส้นของตัวตัวนี้นะครับ มันจะเป็นขาวๆนะครับ มันบ่คือเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั่วไปเนาะที่เราเคยกินแต่น้อย อันนี้มันจะออกขาวๆมันใส่แป้งหลายวะผมว่า แต่ว่าบ่ฮู้ก็ใส่เลยล่ะครับ จัดไปอ่าอากาศร้อนครับ ช่วงนี้อากาศร้อนครับ จัดไป ครับผม เอาจัด รสชาติแปลกไหมครับ ลองลองไปซิมกันเบิ่งเด้อครับ ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่หกที่เจ็ดละมั้งครับ กินแต่มาม่าครับ ไอ้ฝ่าว หนีไปใส่เลยครับ ฝากติดตามไปมันก็จะเป็น คอนเทนต์เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มันก็ยังอยู่ในช่วง จับคู่มาม่าอยู่ มันหลายแห่งยังจับบุเบิดอยู่นะครับ ก็ฝาก นะครับ อันมาคลิปนี้ ขออภัยขออภัยในเสียงรบกวนนะครับ คันมาคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์นะครับให้กำลังใจ ผมก็ยินดีรับฟัง คอมเมนต์นะครับเพื่อไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปให้มันดีขึ้น นะครับ ครับเดี๋ยวก็กินต่อ โอ้เรื่องให้เบิ่งสีน้ำนะครับ นี่สีน้ำก็ประมาณนี้ครับ ออกสีส้มเนาะ สีส้มของต้มยำ ผสมกันไข่เค็ม นะครับ เกือบเบิดละ ยังให้เบิ่งน้ำ <laughs> ขอโทษแล้วครับ เอากินต่อ โอเค ครับ ก็ ฝากนะครับเป็นเป็นรสชาติใหม่ๆนะครับลองไปจับคู่กันเบิ่งสำหรับใครบ่มีเมนูว่า จักสิกินหยังดีนะครับก็ลองเบิ่งสองรสชาตินี่ครับที่ไปจับจับคู่กันชิม ส่วนรสชาติก็กินได้นะครับออกเปรี้ยวๆหอมไข่เค็มนะครับ โอ้ อากาศร้อนนะครับ โอเคก็เบิดเป็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับ ก็ฝากกดติดตามเขาติดตาม ซับสไครบ์ ให้นำเลยครับ เวลาคลิปใหม่มันก็สิได้แจ้งเตือน ออกคลิปใหม่นะครับ ส่วนผมมื้อนี้ก็ จับคู่มาม่าสองรสชาตินี่ ลองเบิ่งนะครับ ลองถ่ายทำ YouTube เอามื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ